สวัสดีครับทุกคน หาดปึกเตียนปีหกแปดนะครับ ที่เขาบอกว่ามีแต่ตึกร้างว่าบรรยากาศมันจะเป็นยังไงบ้าง อันนี้คือบรรยากาศ นะครับ วันนี้เป็นวันธรรมดานะ ไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์ นะ ทางนี้ก็น่าจะเป็นบ้านแบบให้เช่าอ่ะ แต่ถามมีคนอยู่ไหม ผมว่าไม่มีนะ แต่ถ้าถามวันธรรมดาเนี่ยไม่มีคนเลย โอ้โหดู โอ้ล้างไม่ล้างไม่รู้อะ แต่แม่งสระว่ายน้ำแม่ง แห้งเลยนะครับทุกคน ไม่มีคนเวลาเย็นก็ลงไปเล่นน้ำทะเลกับพวกเนี้ย ตกปลา มีที่นั่งตกสบายๆ จริงๆอ่ะ มีแต่คนดูแลอะไรประมาณนี้มีนะ เดินหน้าไปอีกนิดนึง นี่ เห็นได้ชัด เออ นี่ เห็นไหมทุกคน สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรา ปีหกแปดนะ เราพามาดูหาดเจ้าสำราญ เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ หาดปึกเตียน ที่ในคลิปคลิปหนึ่งยูทูบเบอร์คนหนึ่งไปถ่ายว่ามันมีแต่ตึกร้างช่วงนี้ แล้วก็เงียบสงบมาก แต่ถามว่าน่าเที่ยวไหมก็น่าเที่ยวนะ เพราะว่ามันเงียบดี หาดเงียบๆ คนไม่เยอะดี เนี่ยใกล้จะถึงทางเข้าหาดปึกเตียนละ จากทางเข้าเลยนะ เออ อีกประมาณไม่กี่กิโลประมาณกิโลเศษเนี่ย หมายตกปลาเด็ด อ่า นี่ ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ ป้ายหน้าละ หาดปึกเตียน
เห็นนางยักษ์แล้ว
เห็นป้ายนางยักษ์แล้ว
อีกหกร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
ช่วงนี้ช่วงน้ำทะเลหนุน ออก ออกเลย ช่วงนี้ช่วงน้ำทะเลหนุนนะ คือน้ำทะเลจะเต็มฝั่งเลยแหละ แล้วก็จะล้นขึ้นมาบนเข้าท่อตามถนนเลยนะครับ ชวบ ถึงยังอ่ะ อ่า เนี่ยเลี้ยวซ้ายหาดปึกเตียนละ ตีไฟเลี้ยวได้เลย เนี่ยนะครับ เราเลี้ยวเข้ามาในซอยหาดปึกเตียนแล้ว ถ้าตรงไปเนี่ยมันจะไปสุดที่หาดปึกเตียน ช้าๆหน่อย โอ้โห เหยียบซะงั้นนะ พี่น้ำเหยียบรถซะงั้นผมไม่เข้าใจ อ่ะ เนี่ยนะครับ เรามาถึงแล้วซอยเห็นไหม เงียบมา มีสองคันเนี่ย รถออกกับรถเข้า
ประกาศขายอะไร
มีรถประกาศขายด้วยด้วย โอ้ย ดูนะพี่น้อง โรงแรมนั่นก็ร้างนะ ร้างผมหมายถึงว่าไม่มีคนอยู่มานานแล้วนะผมก็เพิ่งมาเนี่ย ปีหกเจ็ดผมก็ไม่ได้มามาก็เป็นแบบเดิมเห็นไหมครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยโรงแรมเนี้ยร้างเป็นโรงแรมใช่ไหม มาแรกๆตอนทำสมัยก่อนเนี่ยมาบูมๆเลย นี่มีแต่ขี้นกพิราบเห็นไหม เห็นนกพิราบเกาะไหม แต่หาดอะสวยนะหาดปึกเตียนอะสวยนะมีรูปบ้านนางเอกจะเงียบสงบ
เงียบเงียบ
เหมาะกับการ มาเที่ยวพักผ่อนแบบถ้าใครไม่อยากไปแบบ
วุ่นวายอะนะ
หาดชะอำอะไรเงี้ยก็มานี่ได้หาดปึกเตียนนะครับผมถึงก่อน ใกล้ๆกัน เบาๆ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 พี่น้ำเบาๆเบาๆเบาๆเดี๋ยวรถพังหยอดอะเออนั่นแหละนั่นแหละบังเออ เออเนี่ยลูกหมากแตกแน่นอน ลงกันตุกตักตุกตักตุกตักเบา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 น้ำเบาหยอดหยอดเบาเบา เสียวเสียว พอลูกหมากแตกทุกคันเลยรถที่บ้าน อ่ะโอเคเนี่ยตรงเข้าไปเรื่อยๆเห็นไหม ก็มีร้านที่เปิดด้วยนะโรงแรมที่เปิดเอ่อร้านอาหารก็มีแต่ถามว่าหาดสวยไหมยังสวยแล้วดูความเงียบสงบ เงียบสงบ เนี่ยซ้ายมือเราเนี่ยก็จะเป็น ชายทะเลแล้ว นางเงือกเห็นนะ ไม่ใช่นางยักษ์ไม่ใช่นางเงือก น้ำทะเลขึ้นนะครับช่วงนี้แต่โรงแรมก็เปิดอยู่นะนะ
อืม
ถ้าฝั่งนี้เปิดอยู่เห็นไหมครับ ใช่ป่ะ เปิดอยู่นะครับ หรือว่าปิด เดี๋ยวเราจะตรงไปให้สุดทางนู้นเลย แต่เนี้ยมีแต่บ้านร้าง มีคนอยู่ไม่กี่หลังอะข้างในตรงนี้ อ่าในนี้เป็นจุดที่เขาลงไปเที่ยวกัน ร้านอาหารก็มีครับแต่มันเงียบมากเลย เอาไปลงไปให้สุดหน่อย
ไม่เรามาวันธรรมดาด้วยอะ
ใช่ ไปดูบรรยากาศนะครับแล้วอยู่บนรถคงไม่ ไม่มีอะไรทางนี้ก็มีร้านอาหารก็ยังมีอยู่ ใครที่ชอบแบบเงียบสงบมาได้เลย <laughs> พี่น้ำเวลาใส่แว่นแล้วหน้าเหมือนกบ <laughs> อันนี้คือบรรยากาศ นะครับวันนี้เป็นวันธรรมดานะไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์ ปั๊บ โอ้ถ้าเบ็ดมานี่น่าตกปลาเลยเนี่ย อืมนี่น้ำทะเลเต็มนะช่วงนี้
ร้อนมาก
ดูบรรยากาศเลย อันนี้ก็สร้างไม่เสร็จนะเนี่ย ส่วนข้างในก็มีที่อาบน้ำจืดแต่ไม่ค่อยมีคนอยู่นะ ถ่ายอีกแล้ว ไม่ต้องไม่ต้องยุ่งยุ่งกันโทรศัพท์ป่ะเดี๋ยววิดีโอเต็ม นี่ เป็นไง
นางยักษ์นางยักษ์
วิวสวยเลยอะ
เห็นนางยักษ์ไหมเลย
น้ำทะเลเขียวเลยอะ ดูดิ
อืมน้ำก็ใสอยู่นะ
บรรยากาศดีนะใครมาชอบเงียบสงบก็เงียบจริงอ่ะ
น้ำสีสวยด้วยเห็นไหม
มีเรามาจอดรถคันเดียว มีเรามาจอดรถคันเดียว
ไม่แออัดไง
ใช่
บรรยากาศดีนะถือว่าบรรยากาศดีเลยเด็ก แต่เงียบสงบ
เงียบสงัด
เงียบมาก แม่ลงไปเดินข้างล่างได้นะ
ช่วงนี้น้ำทะเลหนุนจริงๆมันจะแห้งไปถึงตรงโขดหินนั่นเลย ที่นางยักษ์ยืนอยู่อะ โอ้ยนี่เขาเพิ่งสร้างมาเนี่ย ใช่ป่ะ อ๋อมีบันไดลง นี่หาดปึกเตียน
ร้านอาหารก็เปิดนะโรงแรมก็เปิดนะ
นี่ร้านอาหาร ทางนู้นก็จะเป็นโรงแรมขึ้นเยอะนะ แต่ตรงหาดนี่จะเงียบๆหน่อย ตรงนี้บ้านเนี่ยมีคนอยู่หรือมีคนเช่าไปแล้ว เดี๋ยวให้พี่น้ำขับเข้าไปดูข้างในหน่อยว่า
บ้านจะ มันไม่เยอะไม่
เพราะบรรยากาศมัน
มีคนอยู่ไม่เยอะไง เป็นบ้านร้างอะส่วนใหญ่เป็นบ้านบ้านประกาศ
ใช่ หยุด เนี่ยบรรยากาศเนี่ยนะ เนี่ยตึกร้างก็เยอะนะข้างใน เดี๋ยวพาไปดู
นี่เรามาคือตอนเที่ยงเลย
เที่ยงของวันธรรมดา
<laughs>
ไป
ชายหาดยังมีให้เดินเล่น
แต่เขาทำใหม่นะเขาเหมือนเขาเทปูนข้างบนไว้ไม่ให้มันเซาะทรายอ่ะ แล้วเขาก็กั้นไว้
เออใช่ใช่เนี่ยเขากั้นในเนี่ยเนาะ
ใช่ใครมามาวันธรรมดาเงียบสงบมากแล้วก็ร้านอาหารมีด้วย ห้องพักนี่ไม่ต้องพูดถึงเพียบ มีห้องอาบน้ำด้วย ใครไม่ชอบพลุกพล่านก็มาหาดปึกเตียนใครชอบพลุกพล่านก็ไปหาดชะอำ
ห้องพักกับร้านอาหารก็ยังเปิดอยู่นะ
อ่าแต่ถามว่า แต่ตึกร้างเยอะไหม <laughs> เพียบเลยที่เห็นนะ
ถ้าอยากจะมาเที่ยวก็มาได้ อืม
ปีหกแปดนะหาดปึกเตียนนะครับผม เดี๋ยวพาไปดูให้พี่น้ำวนเข้าไปดูข้างใน ถ้าเราเข้าซอยไปเนี่ยมันจะมีที่จอดรถด้วยเห็นไหม ทางนี้ก็น่าจะเป็นบ้านแบบให้เช่าอ่ะ ผมว่านะเพราะอันนี้เหมือนทำสีใหม่
ใช่เป็นหลังๆอะ
รีโนเวทใหม่เลยอ่ะ มีห้องอาบน้ำด้วยนะครับผมทุกคน แต่ถามมีคนอยู่ไหมผมว่าไม่มีนะ มันแต่มีถังขยะเทศบาลก็ ก็ถือว่า
ไม่เขาจะมาค้างกันศุกร์เสาร์อาทิตย์อะไร
เออเอาเป็นไปได้
วันหยุดอะไร
แบบว่าน่าจะทำให้เช่ารายวันอะไรเงี้ยโอ้สบายนะผมบอกไว้ก่อนเลย
อืม
โคตรดีอ่ะ
แบบเช่าเป็นหลังเลยอะ
ใช่ ดูดิแบบเช่าข้างหลังก็แบบใครมาตกปลาค้างคืนได้นะปลาเห็ดโคนมาอะไรนี่เต็มไปหมด ริมชายหาดเนี่ยครับ แต่ถ้าถามวันธรรมดาเนี่ยไม่มีคนเลย ผมบอกให้เลย ล้างจะบอกว่าล้างก็ไม่ใช่อะผมว่าไม่มีคนอยู่แล้วกัน เออดูดิ
อ๋อออกทางนี้นะ
เออ หยุดกันดีกว่าพี่นะอ่ะ นี่นี่นี่อันนี้นี่เห็นไหม เออมันก็มีนะแบบว่า พื้นที่รกร้างนะเห็นไหม เขาอาจจะแบบว่าให้เช่าอ่ะใครมานี่ก็ได้ ใครมาเช่าก็ได้นะอ่ะเอาตรงนู้น เดี๋ยวพี่น้ำดูไปต่อ ผมว่ามันเงียบดีอ่ะล้างๆเงียบๆสงบสงบนะ ว่าปะ เนี่ยดู โอ้ยผมคิดว่า คิดว่าเขาพูดกันเล่นๆที่ไหนได้เออแต่ผมชอบนะถ้าเงี้ยใครมาตกปลาแล้วมาเช่าห้องนอนเงี้ยนะโอ้โหติดแอร์ผมว่าไม่แพงด้วยแล้วก็ ตกปลาเห็ดโคนชายฝั่งเนี่ยกลางค่ำคืนเนี่ยนั่งตกชิวๆเดี๋ยวเดี๋ยวดูนี่นี่นี่ซอยนี้ยิ่งกว่า เออซอยนี้ยิ่งกว่าเนี่ย
เขาจะกล้านอนกันป่ะ
เออมันต้องมีบ้างอ่ะผีเผลอมันต้องมีให้เราเห็นบ้างอ่ะ เออ เนี่ย ไอ้ทางทางนี้ก็มีคนทำงานนะครับต่อเติมอะไรเงี้ยเป็นที่พักอะไรก็มีแปลว่า ก็ไม่ได้เงียบสงัดทีเดียวนะหรือล้างทีเดียวเออ เรียกว่าวันเสาร์น่าจะพอมีคนนะมีที่พักให้อย่างดีอะผมบอกไว้เลย อืม ดูที่พื้นถ้ามีฝุ่นเนี่ยแปลว่าล้างจริง
เปลี่ยนไป
ไม่ล้างไม่ล้าง
เปลี่ยนไปจริง
ไม่ล้างก็เพราะว่ามีฝุ่นอยู่ ถ้าล้างฝุ่นมันจะไม่มี <laughs> ใช่ป่ะ
ๆตลก
เออนี่ เห็นไหมบางคนเนี่ยถ้าใครแบบ อืมแต่โอ้โหดูดิ เอาไปเอาทะลุนั่นเลย อันนี้คือตรงไปทางนู้นก็จะเป็น
ใช่ค่ะ
ทะเลทะเล โอ้โหดู โหล้างไม่ล้างไม่รู้อะ แต่แม่งสระว่ายน้ำแม่ง
แห้งแล้ง
แห้งเลยนะครับทุกคนใครมองผ่านไปเห็นเลยอะ โอ้โหไหนได้นะ
หมู่บ้านเดี่ยว
อืม บางทีว่าจะอยู่ทำไมอะบางทีมันไอ้นี่ไปหมดเลยดูดิ
ก็แต่มีรถจอดนะมีคนอยู่
มีคนอยู่นะทุกคนแต่ว่า เออไปต่อ เราถ่ายรูปไปหาทางออกนะเราเจอทางออกแล้ว จริงๆมาโรงแรมนี้ก็ไม่มีตั้งนานแล้วนะ เนอะ
มีคนอยู่
ออกไหน เออออกได้ปะเนี่ย
เขาเขียนทางออกนู้นออกได้
เอาไป น่าจะได้นะ มีคนอยู่เป็นบางหลังมั้ง
ไม่เขา
แต่ผมมาชอบบรรยากาศอย่างนี้เลยแหละทุกคน ไม่มีคนเวลาเย็นก็ลงไปเล่นน้ำทะเลกับพวกเนี้ยตกปลามีที่นั่งตกสบายๆ อันนี้คือโรงแรมที่ปิดไง ใช่ปะ โรงแรมที่เขาปิด แต่ไม่มีคนอยู่จริงๆนะมีแต่คนดูแลอะไรประมาณนี้มีนะ คิดว่านะ เนี่ยโรงแรมที่เราเห็นนี่เนี่ยเขาปิดนะ อาจจะมาถ้าบูมน่าจะมาเปิดใหม่ ก็ได้เจ้าของอ่ะ แต่อันนี้มันเงียบไป คนจะเลยไปหาดชะอำหมดหรือวะ
อืมก็เลย
ใช่ รู้ นี่นี่ดูเนี่ย เดินหน้าไปอีกนิดนึงนี่ เห็นได้ชัดเออนี่ เห็นไหมทุกคน
จริงป่ะ
ถ้าเกิดใครมาถ่ายบ้านผีสิงผมแนะนำเลยนะ เอามันจะเปิดทำถ่ายเป็นคอนเทนต์นะ เดี๋ยว อันนี้เป็นศูนย์ศูนย์ฝึกนะน่าจะ เออจะเป็นสถานีตำรวจเขาเรียกว่าอะไร ศูนย์ฝึกอบรม สำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจ ไม่ไม่อันนี้น่าจะมีคนทำงานอยู่ เจอที่ตำรวจน่าอยู่ อ๋อตรงนี้ก็จะเป็นเออ อ๋อสถานีตำรวจก็ยังมีคนอยู่ยังมีคนเจ้าที่ตำรวจเขาอยู่ได้แต่ปลอดภัยนะ อยู่ใกล้ๆศูนย์ฝึกอ่ะ <laughs> ไม่ต้องกลัว เงียบสงัดดีเออ
แต่มีสระว่ายน้ำด้วย
แปลกๆอ่ะ ไม่ใช่สระว่ายน้ำที่ไหน บ่อบำบัดน้ำ ใครที่ไปว่ายน้ำในบ่อบำบัดน้ำน้ำยังม่วงอีก อ่ะเราก็จะออกจากโครงการไปแล้ว
ซ้ายหรือขวาก็ได้
ป่าไป อ่ะ ทุกคน ก็คือพูดง่ายๆหาดปึกเตียนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยก็ เป็นหาดที่เงียบสงบที่มีแต่ตึกร้างเยอะมาก ตึกร้างที่แบบว่าขายให้เช่านู่นนี่นั่นนะแล้วก็แทบจะไม่มีคนมาอยู่ด้วยเออขายถูก
ขายถูกด้วยนะ เขาขายถูกด้วยนะ
ถูกเรายังไม่ได้ไปถามนะถูกเท่าไหร่
ไม่เขาติดป้ายไง
<laughs> ก็เขียนว่าขายถูก
เขาเขียนว่าขายถูกเราก็เลยคิด
เออบางทีอาจจะราคาแพงก็ได้แต่ว่าก็คือหาดปึกเตียนปีหกแปดนะครับ
ใช่
เป็นหาดที่เงียบสงบน่ามาเที่ยวใครชอบเงียบสงบก็มาที่หาดปึกเตียนได้เลยใกล้กับหาดชะอำเนี่ยแหละ แต่ถ้าใครชอบหาดชะอำก็ไปหาดชะอำนะทุกคน อ่าง่ายๆแล้วก็อย่างหนึ่ง มันตึกร้างเยอะจริงๆมัน ตึกร้างเยอะจริงๆนะครับทุกคนแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับ หาดปึกเตียนปีหกแปดนะครับหาดที่สวยงามนะครับแล้วก็
สวย
มีผีเสื้อสมุทรด้วยแล้วก็
มีพระอภัยมณี
เงียบสงบด้วย แทบจะไม่มีคนเลยแต่ก็มีพระอภัยมณีด้วย แล้วก็มีตึกร้างเยอะด้วยก็ใครอยากไปเที่ยวก็ลองแวะมาดูนะครับ
หรือว่าใครผ่านนะ
ก็ลองดู
ใครผ่านก็ลองแวะมาดู
อ่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยแล้วกันแล้วอย่าลืมดูเรารีวิวรองเท้าร้านเราด้วย เดี๋ยวนี้เราจะมาทำคลิปให้เยอะๆหน่อยช่วงนี้ ครับผมอยากถ่ายอยากท่องเที่ยว <laughs> ขอบคุณครับ
เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
อ่า